สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ช่วงนี้น้องอนุบาลเลยไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็เลยทำคลิปวิดีโอการสอนแล้วก็ทำใบงานนะคะ ที่แจกให้เด็กๆไป เด็กๆจะได้รับใบงานแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ คู่กับใบงานการสอนของคุณครูนะคะอ่ะอย่างแรกเลยเด็กๆคะเรามาสังเกตกันดีกว่า เด็กๆเห็นอะไรไหมนี่นี่นี่ที่คุณครูวงไว้ใช่ ในรูปนี้นะคะ มีวงกลม มีสี่เหลี่ยม มีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เอ๊ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนอะไรนะ นี่ เรื่องขนาด รูปร่าง รูปทรงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ ให้เด็กๆได้เต้นได้ออกกำลังกายก่อนนะคะเด็กๆสามารถเต้นแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกับคุณครูในเพลงได้เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
กรรมเคลื่อนไหวและจังหวะได้หรือเปล่าคะ ต่อมานะคะเรามารู้จักเรื่องรูปร่างรูปทรงกันดีกว่า อย่างแรกที่คุณครูจะให้รู้จักก็คือ รูปวงกลมนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหม เป็นวงกลมๆสีชมพูนะคะ นี่วงกลม ต่อมานะคะเรามาดูลักษณะของวงกลมกันเลยนะคะ รูปวงกลมเป็นเส้นโค้งนะคะ นี่เห็นไหมวงกลมเป็นเส้นโค้ง โค้งวนติดกัน ต่อมาค่ะ วงกลมไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมนะคะ นี่ไง เพราะมันเป็นเส้นโค้งมันเลยไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมใช่ไหมคะ ทรงกลมรอบตัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ นี่เด็กๆมาดู รอบตัวของเด็กๆ เด็กๆมองขึ้นไปบนฟ้าเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดวงอาทิตย์ก็เป็นวงกลมนะคะ เป็นทรงกลมๆ อะไรอีกคะ นี่ห่วงยางรูปเป็ดน้อยสีเหลืองใช่ไหมคะ มีตรงกลางเป็นวงกลม แล้วอะไรอีกคะ นาฬิกา นี่นาฬิกามีไว้บอกเวลาเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ ต่อมาลูกอะไรเอ่ย ลูกบอลนั่นเอง กลมๆเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ มีอีก นี่อะไรเอ่ย ส้มใช่ไหม อ่า ผลไม้ต่างๆก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนกันนะคะ อะไรเอ่ย นี่เด็กๆเคยทานหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โดนัทใช่ไหมคะ นี่แล้วก็มีลูกโป่ง อ่า แล้วก็พัดลม มีไฟจราจร นี่ไฟจราจรมีสีแดง สีเหลือง สีเขียว ไฟจราจรเห็นตรงกลางไหมคะ นี่เป็นทรงกลมใช่ไหมเอ่ย ขนาดวัสดุทรงกลมนั่นเองค่ะ อ่า ลูกบอล โอเค ลูกบอลลูกใหญ่ไหมเอ่ย นี่ลูกบอล ต่อไปอะไรคะ ลูกบาสเกตบอล บาสเกตบอลลูกใหญ่หรือเปล่า เอ ลูกเทนนิส เทนนิสลูกใหญ่ไหมคะ ลูกอะไรเอ่ย ลูกปิงปอง โอ้โห ปิงปองอันเล็กสุดใช่ไหมคะ นี่เด็กๆดู นี่ปิงปองอันเล็กสุดเลย แล้วก็ต่อมาเป็นอะไร เทนนิสใช่ไหม แล้วก็อะไรคะ ลูกบอล ต่อมาก็เป็นลูกบาสใช่ไหมคะ ลูกบาสเกตบอลลูกใหญ่ที่สุดเลย นี่ประโยชน์ของวัสดุทรงกลม นี่อะไรเอ่ยนี่ ขนมโดนัทใช่ไหม ลูกอม อ่า ทรงกลมเอามาทำเป็นรูปทรงของขนมนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ ทำล้อรถยนต์ นี่เห็นล้อรถหรือเปล่า อ่าถ้ามีล้อรถยนต์ที่เป็นทรงกลมนะคะจะทำให้รถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อะไรข้างบนข้างบนมีแหวน มีสร้อยอ่าทรงกลมเอามาใช้เป็นเครื่องประดับนั่นเองค่ะ มีอะไรเนี่ยกอง โอ้โหบอลทรงกลมเอามาใช้เป็นของเล่นให้เด็กๆนั่นเองค่ะ ดูกันเลย ต่อมาเป็นรูปทรง รูปทรงอะไรคะ อ่า นี่เป็นรูปทรงอะไรเอ่ย ใช่แล้ว นี่คือรูปทรงของสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ นี่สี่เหลี่ยม เรามาดูลักษณะของสี่เหลี่ยมกันเลยนะคะ เป็นเส้นตรงนี่ สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรงเลย มีสี่มุมหรือสี่เหลี่ยม นี่ไง เรามานับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะมันเป็นสี่มุมนั่นเองค่ะ เหลี่ยมรอบตัวเด็กๆนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างนี่ หน้าต่างนะคะ ทีวี หนังสือ อะไรอีกคะเด็กๆเห็นไหมอะไรเอ่ย ธนบัตรตังนั่นเองอ่ะเด็กๆดูทีวีสิเด็กๆทีวีเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะนี่เห็นไหมสี่มุมหนึ่งสองสามสี่หน้าต่างก็เป็นสี่มุมหนึ่งสองสามสี่ธนบัตรล่ะคะตังที่เราเอาไปใช้จ่ายนั่นเองหนึ่งสองสามสี่นี่หนังสือก็หนึ่งสองสามสี่เป็นสี่มุมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กมาดูต่อค่ะนี่อะไรเอ่ยกระดานนี่กระดานเหมือนที่คุณครูเขียนเวลาสอนเด็กๆใช่ไหมคะ อะไรอีกเอ่ย ตู้นั่นเองตู้เสื้อผ้าอยู่ที่บ้านเด็กๆด้วยใช่ไหม อะไรเอ่ย ยางลบนั่นเองค่ะยางลบก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ต่อมาเป็นตึกค่ะตึกก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมนี่เห็นไหมกระดานก็เป็นสี่เหลี่ยมตู้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าวัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัว ที่มีอยู่รอบตัวเด็กๆเลยนะ เอ่ย วงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันอย่างไร เด็กๆมาดูเขาเรียกว่าอะไรคะทรงกลมใช่ไหมตรงนี้น่ะ นี่ทรงกลมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหม อ่าวงกลมสี่เหลี่ยม อ่าวงกลมเป็นยังไงคะเป็นเส้นโค้ง สี่เหลี่ยมเป็นยังไงเป็นเส้นตรง วงกลมไม่มีมุมสี่เหลี่ยมเป็นยังไงคะมีสี่มุมนี่ไงหนึ่งสองสามสี่วงกลมไม่มีมุมนะคะวงกลมเป็นกลมๆแบบนี้เลย อ่าสี่เหลี่ยมมีสี่มุมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ อ่าต่อมานะคะ มาแล้วอะไรเอ่ยต่อมา ประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยม นี่เป็นอะไรคะทำกล่องนม ทำตู้เก็บของตู้เก็บเสื้อผ้า ทำกล่องเครื่องเขียน ทำกล่อง ของขวัญในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ เราเรียนในเรื่องของวงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมไปแล้วใช่ไหมคะสองอันแล้วใช่ไหมต่อมาเราจะมาเรียนในเรื่องของสามเหลี่ยมนี่สามเหลี่ยมลักษณะสามเหลี่ยมเป็นยังไงนะ นี่ไงเป็นเส้นตรงเหมือนสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหมคะอ่ามีสามมุมสามเหลี่ยมนะคะเรามานับพร้อมกันนะคะเด็กๆสามมุมสามเหลี่ยมนะ หนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่นะหนึ่งสองสามนี่เรานับมุมนะคะมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมีสามมุมเรียกสามเหลี่ยมมีสี่มุมเรียกสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอันนี้เป็นสามมุมเขาจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัว วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัวมีอะไรบ้างพิซซ่านั่นเองของชอบเด็กๆเลยใช่ไหมคะที่เด็กๆทาน อะไรเอ่ย แซนด์วิชนั่นเองค่ะต่อมาเป็นอะไรเอ่ย ขนมเค้ก อะไรอีกคะ ชีสหรือเนยอ่าเนยนะคะนี่เป็นเนยรอบตัวเด็กๆนะคะมีวัสดุสามเหลี่ยมรอบตัวพิซซ่าแซนด์วิชเค้กเนย อ่า ต่อมานะคะ วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัวยังไม่หมดนะคะ มาดูค่ะ อะไรเอ่ยคะเด็กๆ แตงโมใช่ไหมคะ แตงโมนี่เขาผ่าให้เป็นชิ้นสามเหลี่ยม ต่อมาเป็นอะไร กล้วยไอศครีม นี่ไง สามเหลี่ยม ต่อมาเป็นอะไรคะ หลังคาบ้านตรงนี้ไงคะนี่ เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม อ่าเราเรียนครบแล้วใช่ไหมคะ ทั้งสามทั้งสามรูปทรงแล้วนะ นี่เรามาดูวงกลม สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลย อันนี้เป็นวงกลมนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสามเหลี่ยม เรามาดูนะคะว่ามันต่างกันอย่างไรเอ่ย ทั้งสามรูปทรง อย่างแรกเลย วงกลมเป็นเส้นโค้ง สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง สามเหลี่ยมก็เป็นเส้นตรงนะคะ อ่า เรามาดูวงกลมไม่มีมุม สี่เหลี่ยมมีสี่มุม สามเหลี่ยมก็มีสามมุม สี่เหลี่ยมนะคะ ก็มีเหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมนั่นเอง นี่เหลี่ยมที่หนึ่ง เหลี่ยมที่สอง เหลี่ยมที่สาม เหลี่ยมที่สี่ เรามาดูสามเหลี่ยมกัน นี่เหลี่ยมที่หนึ่ง เหลี่ยมที่สอง เหลี่ยมที่สาม เขาเลยเรียกว่าสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยมค่ะ วัสดุสามเหลี่ยมอย่างแรกทำเป็นกรอบพระห้อยคอนั่นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือทำขนม อย่างที่สามนะคะก็คือ ทำจั่ว หน้าจั่วบ้านค่ะ อย่างที่สี่ เป็นนาฬิกา ใบงานหน่วยรูปร่างรูปทรงนั่นเองค่ะ ที่คุณครูแจกเด็กๆไปนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการทำใบงานนะคะ ในหน่วยรูปร่างรูปทรงนะคะ หน้าแรกเลยอ่ะเด็กๆ ดูค่ะ ใบงานใบที่หนึ่งนะคะ ใบงานหน่วยรูปร่างรูปทรง ให้เด็กๆนะคะ ต่อเติมภาพวงกลมตามจินตนาการและบายสีให้สวยงาม อ่าวงกลมเด็กๆจะวาดต่อให้เป็นอะไรได้อีกคะอ่าเด็กครูลองวาดนะเด็กๆดู อ่ารูปตา รูปตา นี่ไงตา เป็นจมูก เป็นปาก อ่า นี่ มีเส้นผมด้วย นี่ อันนี้เป็นทรงกลมของคุณครูนะคะ ก็มีเส้นผม มีตา มีจมูก มีปากด้วยนะคะ นี่คือคุณครูต่อเติมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อมาใบ งานที่สอง ใบงานที่สองนะคะ ใบงาน หน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงให้เด็กๆต่อเติมภาพสี่เหลี่ยมตามจินตนาการ และระบายสีให้สวยงาม นี่คือเด็กๆให้ต่อเติมเหมือนภาพวงกลมเมื่อกี้เลยนะคะ อ่าใบงานต่อมานะคะ ใบงานหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงให้เด็กๆต่อเติมภาพสามเหลี่ยมตามจินตนาการ และระบายสีให้สวยงาม อันนี้ก็ให้ต่อเติมภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยๆเลยนะคะ ใบงานต่อมานะคะ ใบงานหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรง ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นภาพวงกลมและเขียนตามรอยเส้นปะให้สวยงามอ่าคือให้เด็กๆนี่เขียนคำว่าวงกลมตรงนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมใช่เด็กเขียนตามเส้นปะ แล้วก็อันไหนที่มีวงกลมบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูสิคะอันไหนมีวงกลมบ้าง อันนี้ลูกโป่งใช่ไหมนี่ลูกโป่งเป็นวงกลมไหม เป็นใช่ไหม โดนัทเป็นวงกลมหรือเปล่าคะ เป็น อันนี้ล่ะเป็นวงกลมไหม เป็นใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ขนมใช่ไหมเป็นวงกลมไหมคะเป็น นี่แล้วก็อะไรอีกลูกบอลลูกบอลก็เป็นวงกลมใช่ไหมคะ อันนี้ไหมพรมใช่ไหมไหมพรมก็เป็นวงกลมนะคะใบงานนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นวงกลมอ่าคือเด็กๆระบายสีภาพที่มันมีวงกลมอยู่ข้างในนะคะ ต่อมานะคะเป็นใบงาน หน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมและเขียนตามเส้นปะให้สวยงามนะคะคือเขียนตามเส้นปะตรงนี้นะและเด็กๆสังเกตดูนี่คือสี่เหลี่ยมใช่ไหมอะไรเป็นสี่เหลี่ยมบ้างเด็กๆดูสิคะนี่กระเป๋าใช่ไหมอันนี้เป็นกระเป๋าก็เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้อะไรกระดานกระดานก็เป็นสี่เหลี่ยมตู้เซฟล่ะคะข้อสองตู้เซฟเป็นสี่เหลี่ยมไหมเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้อะไรคะไม้ใช่ไหมท่อนไม้นี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้อะไรฟองหรือเปล่าเหมือนเป็นฟองใช่ไหมคะเด็กๆฟองน้ำเนาะแล้วก็กรอบรูปก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าคุณครูจะให้เด็กๆระบายสีนะคะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าใบงานต่อมานะคะให้เด็กๆระบายสีภาพสามเหลี่ยมและเขียนตามรอยเส้นปะให้สวยงามนะคะนี่ให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะคำว่าสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะอ่าเด็กๆสังเกตรูปนี้ นี่สามเหลี่ยมใช่ไหมอะไรมีสามเหลี่ยมบ้างอันนี้ นี่พิซซ่าสามเหลี่ยม ไม้บรรทัดหน้าจั่วก็เป็นสามเหลี่ยมอันนี้อะไรคะภูเขาไฟ อันนี้อะไรเรือใบใช่ไหมสามเหลี่ยม อันนี้อะไรต้นคริสต์มาสใช่ไหมคะโอ้โหเป็นสามเหลี่ยมให้เด็กๆระบายสีแล้วก็เขียนตามเส้นปะนะคะ มามาถึงใบงานนี้นะคะให้เด็กๆจับคู่ภาพเลขาคณิตให้ถูกต้อง อ่าเด็กๆจับคู่ภาพให้ถูกต้องอ่าตัวอย่างจากคุณครูนะคะอันนี้อะไรลูกอันนี้รูปอะไร อันนี้เป็นรูป นี่อันนี้เป็นรูปอะไรคะรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันมันเหมือนสี่เหลี่ยมเนาะ นี่อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพายง สี่เหลี่ยมอันนี้มันเหมือนกันมันต้องมาอยู่คู่กัน อันนี้มันเหมือนกันก็มาอยู่คู่กัน อันนี้เหมือนกันก็มาอยู่คู่กันอย่างนี้นะคะอ่าให้เด็กๆทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะครบนะคะให้เด็กๆจับคู่ภาพเลยค่ะคณิตที่มันเหมือนกันนะคะแล้วโยงเส้นไปหากันนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆจำแนกนะคะ จำแนกรูปเลขาคณิตวงกลมและสี่เหลี่ยม แล้วเขียนจำนวนคำตอบลงในช่องว่างที่กำหนด อ่า คุณครูจะพานับก่อน เริ่มจากวงกลมก่อนนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตวงกลม หนึ่งวง สองวง สามวง สี่วง ห้าวง หกวง วงกลมมีกี่อันคะลูก มีกี่ภาพคะ หกภาพใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขหกลงตรงนี้ อ่า นี่ ต่อไปเรามานับอะไรต่อคะ สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่เหลี่ยมก็มีหกอันใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลขหกลงไปตรงนี้ นี่หกภาพ ทำแบบนี้นะคะ อ่า ใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆจำแนก รูปเลขาคณิตวงกลม สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม แล้วเขียนคำตอบในช่องว่างที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คือช่องว่างตรงนี้นะคะ นี่ช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตอบลง เด็กๆดูวงกลม เหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนับว่ามีกี่อันแล้วก็เขียนคำตอบลงนะคะ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะ นี่คุณครูก็อ่านคำชี้แจงและบอกวิธีการทำใบงานไปแล้ว วันนี้คุณครูก็จบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองนะคะ บ๊ายบายค่ะ